ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม สำหรับกราฟเมื่อวานนะครับ ก็ได้ปรับตัวลงมาตามแผนนะครับอ่าตามแผนที่ผมวางไว้นะครับกก็จะมีแนวรับต่างๆนะครับ แล้วก็ผมอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือโซน demand ชุดนี้นะครับ demand เอช โฟร์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอ่า demand เอช โฟร์ นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะเป็น demand ที่ส่งราคานะครับ break high ในอดีตนะครับ เห็นไหมตรงนี้ ก็ที่ผมบอกไว้นะฮะมีอ่าตัวนี้อ่าอดีตนะมันคือตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นของ high เดิมชุดนี้นะครับอ่า demand ตัวนี้นะครับ ส่งราคาขึ้นไปทำ high ก็อ่าเคยรับอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็มี equal low นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็น demand อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะมี equal low เหมือนกันนะครับ ก็คือการสร้าง liquidity นะครับอ่าสองจุดนะเหมือนกันเลย ตรงนี้เขาก็ลงมากวาดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กราฟราคามาหยุดอยู่ที่ demand เอช โฟร์ นะครับอ่ะผมบอกว่าถ้า demand เอช โฟร์ เนี่ยมารับไม่อยู่นะครับ ก็มีเป้าหมายต่อไปก็คือ หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ หนึ่งเก้าสี่สอง แล้วก็เป้าต่อไปก็จะเป็น หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ อันนี้เป็นแผนตามเทคนิคนะครับอ่าตามโครงสร้างกราฟนะอ่าหลายๆคนก็จะงงว่ากราฟราคามันวิ่งถึงนู่นเลยเหรอ ถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับ แต่ว่าเทคนิคบอกแบบนี้เราเชื่อเทคนิคนะครับ เราก็แค่วางแผนไว้รองรับแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้ากราฟราคามาถึงแล้วเนี่ย เราค่อยหาวิธีกันอีกทีว่าเราจะใช้มุมมองในการเทรดยังไงต่อนะครับ สำหรับกราฟเมื่อวานนะครับตรงนี้ที่ผมตีไว้เนาะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วมีการ false break ขึ้นไปด้านบนหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับอ่า false break เนี่ยผม buy นะครับอ่าตรงจังหวะนี้ผม buy ขึ้นไปก่อน แล้วกันทุนนะครับอ่าผมมีความคิดอยู่แล้วว่าทุกครั้งก่อนที่กราฟราคาเนี่ยเขาจะไปนะเขาจะต้องมีการแบบ false break ก่อนนะครับอ่า false break ก่อนแล้วก็ค่อยทุบนะครับ แล้วแนวโน้มเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยทำ low ต่ำลงเรื่อยๆนะครับอ่าตรงนี้เขาก็ sideway ขึ้นไปอ่ามีการ false break หนึ่งรอบนะครับ ชนกันทุนแล้วก็อ่าลงมานะครับ เกิดการ confirm นะฮะด้วยแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้ผมก็อ่าพอชนกันทุนไปแล้วผมเปิด sell ต่อนะครับ ตรงนี้อ่า sell ต่อมาถึงโซนปัจจุบันนะครับ ถามว่าผมรู้ไหมว่ามันจะลงมานี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมถืออ่าด้วยความที่อ่าเราต้องลองถือนะครับ ตามเป้าหมายอ่าตามเป้าหมาย เป้าแรกนะครับที่ผมรอไว้ก็คืออ่าโซนนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วกราฟราคาเขาก็ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อย แล้วมีการเด้ง rebound อ่าสั้นๆหนึ่งครั้งนะครับ พอเด้ง rebound เนี่ยเขาทำ high ไม่สามารถทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับเขาก็มีการเบรกอ่าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าลงมานะครับอ่าตรงเนี้ยถ้าทุกคนนะครับตามเทรดตามแผนที่ผมวางไว้นะครับ เวลาถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปทางไหนนะครับ ก็ให้เราตามแล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือแนวรับแนวต้านต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้ แต่ผมไม่ทราบนะว่าจะถึงหรือไม่ถึง ไม่ใช่ว่าเอ่อถือออเดอร์ตามผมแล้ว พอมันไม่ถึงเส้นที่ผมวางไว้มันอ่าแล้วก็จะมามีปัญหานะครับ ไม่ใช่นะอ่าถ้าไม่ถึงก็คือไม่ถึงก็กลับไปชนกันทุนแค่นั้นเองนะครับ แต่เป้าที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็คือตามนี้อ่าเป้าต่อไปอ่าจุดนี้นะครับ ก็มี สาม จุดนะครับ แล้วเป้าสุดท้ายก็คือโซน demand ตรงนี้นะครับ ถ้า demand form ตัวแล้วมี confirm สัญญาณ bullish ขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะต้องออกจากเทรดนะครับ หรือไม่กราฟราคาขึ้นมาชนหน้าทุนผมนะครับ ก็ผมก็จบแค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราหา setup ใหม่ในการเทรดได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะถือยาวเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่ากราฟราคามันจะไปถึงไหนได้บ้างนะครับอ่าอ่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็อ่ากันทุนไว้ก่อนนะครับระยะที่เราพอใจนะครับ หรือใครจะถือลุ้นให้ลงไป สี่สิบสอง หรืออ่าหนึ่งเก้าศูนย์เก้า ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รับประกันว่ามันจะถึงไหมนะครับ อาจจะมีการเด้ง rebound แรงๆก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับอ่าเด้ง rebound เนี่ยคุณอ่าถือทนไว้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าใครถือลงมาจุดเดียวกับผมเนี่ยอ่าแบ่งออเดอร์เก็บกำไรบ้างก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับว่าเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมี hidden นะครับ hidden supply นะครับหนึ่งจุด แล้วอ่าโซนด้านบนก็จะมี supply อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงเนี้ยเรานะครับเรารอถ้ามันมาถึงนะครับอ่าผมตีโซนไว้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยราคามันต้องมาตรงนี้นะ ราคามันต้องมาตรงนี้นะ แต่หมายความว่าราคาถ้ามาในโซนเราค่อยหาจังหวะ confirm นะครับ เพื่อที่จะ take order นะครับอ่าเพื่อที่จะออกออเดอร์หนึ่งโซนสองสองโซนนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับเขาก็มีการฟอร์มตัวนะครับ คล้ายๆแบบเดิมนะฮะอ่าคล้ายๆแบบเดิมอ่าจุดนี้นะครับ พอลองเขาเขาลงมาถึงโซน demand เนี่ยเขาก็มีแรง buy เข้ามา เพราะว่าอ่ามีคนเนี่ยรอนะครับ รอที่จะเข้าเทรดตรงนี้เยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่มีรายใหญ่เข้ามาเล่นนะครับกราฟราคาเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบขึ้นไปแรงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีรายใหญ่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาลากทีหลังนะครับ เราต้องคอยตามให้ดีนะครับ แต่ระวังเขาลากหลอกแค่นั้นนะครับอ่าเป็นการ false break นะฮะถ้า false break เนี่ยมันเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ false break ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันชนกันทุนเราเราก็เปลี่ยนหน้าเล่นแค่นั้นเองนะครับอ่าช่วงนี้มัน sideway นะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าถึงบ่าย ตอนบ่ายอาจจะลากก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูเนาะอ่าตรงเนี้ยผมมองว่าเขาอาจจะถ้าเขาไม่ขึ้นไปต่อนะ ถ้าเขาขึ้นไปต่อตรงนี้ เขาต้องมีการพักตัวหนึ่งรอบนะครับอ่าเขาต้องมีการพักตัวหนึ่งรอบ ถ้าเขาขึ้นไปต่อได้นะ ถ้าต่อไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะเบรกตรงนี้นะครับ พอเบรกตรงเนี้ยใครจะถือออเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าระยะมันอ่าประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ ถ้าเรารับได้เนี่ยเราก็สามารถ รอเบรกโซนด้านล่างได้นะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปแล้วยังอยู่ในโซนนะครับ ผมอาจจะบอกทุกคนว่าเรารอเขา breakout ดีกว่านะครับ อ่ารอเขา breakout ดีกว่า แต่ถ้าเขา sideway มาเรื่อยๆนะครับเขา sideway มาเรื่อยๆอ่าถ้าเกิดว่าเขา sideway มาเรื่อยๆนะครับ แล้วมีการทะลุขึ้นไป เก็บออเดอร์ด้านบนนะครับ เก็บอ่า supply ด้านบนแล้วทุบลงแบบนี้นะครับอ่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่เราต้องติดตามดูกันนะครับเขาอาจจะสะสมแรงเพื่อทุบลงไปต่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแผนที่อ่าผมมองไว้นะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ผมก็จะอ่ารอ confirm ที่ supply นะครับ แต่ถ้า supply นี้ถูกทำลายนะครับอ่าผมก็จะถือ follow นะครับ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้อ่าถือ follow ขึ้นไปด้านบนก่อน เพราะว่าด้านบนเนี่ยก็มี supply อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเขาทะลุมาเนี่ย เป้าหมายต่อไปเขาก็ต้องไปหา supply นะครับ อืม แต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เทรดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เทรดนะครับ คือจุดนี้ถ้าเขาทำ low มา ถ้าเขาทำ low มาไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า คุณต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ อันนี้ low ก่อนหน้าเขานะ ถ้าเขายก low นะครับ แล้วมีแท่งเทียน bullish นะครับ สวนขึ้นมา อาจจะทำ equal low ก็ได้นะครับ หรือยก low ก็ได้ อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับว่ากราฟราคานะครับมีโอกาสนะขึ้นดีดนะครับ หรืออาจจะเกิด divergence นะฮะ ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้า divergence ขึ้นมาเนี่ยเราก็ buy ขึ้นไปเลยนะครับอ่า buy ขึ้นไปเลยเป้าหมายแรกก็จุดที่เป็น supply ก่อนนะครับ จุดนี้นะฮะมันเป็นแผน เดย์เทรด นะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายที่ไกลอะไรมากนะครับ ที่ผมวางไว้เนาะอ่าถ้าเขาทะลุลงมาแล้วยก low นะครับ เกิด divergence หรือมีแท่ง bullish ขึ้นมาเนี่ย เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้อ่าเขาอาจจะขึ้นไปต่ออ่ารอถ้าเกิดว่าเบรกเราก็ buy ไปต่อได้นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในกรอบแบบนี้ให้เราสังเกตเอานะครับ ว่าเราจะเทรดแบบไหน ถ้าเขาทะลุตรงนี้เราจะ sell ไหม อันนี้ก็แล้วแต่แผนของแต่ละคนนะครับ ว่ายอมรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า ถ้ามันได้ระยะระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่าจุดอ่ะถ้าเรายอมรับได้นะครับ เราก็อาจจะถือ sell ลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็ถือตามแนวโน้มนะครับ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ลองไปตีกรอบตามดูเนาะ ถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ ตรงไหนถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวผมไปอัปเดตในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูผมใหม่เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้าร่วมฟรีเนาะ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ